เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet เหมือนเดิมนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาไล่ทำภารกิจฮาโลวีนกันต่อนะครับผมในภารกิจไอเทมที่ 4 นะ Undertaker Amulet นะครับผมเงื่อนไขคือเขาให้ไปที่ Tiber River นะแล้วก็ใช้คันปลาคาร์ฟเกี่ยวเหยื่อ Dead Eye ตก Bubble Ghost น้ำหนักมากกว่า 5 กิโลขึ้นไป เสร็จแล้วก็ไปหาข้อมูลจากหลุมศพอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็เอาทุกอย่างมาส่งที่ Lodestar Lake เหมือนเดิมโอเคเรารับภารกิจแล้วเซตเบ็ดเรียบร้อยแล้วนี่คือลูกตาเอาลูกตาคนตายนะครับ1กอง10ชิ้นราคา42เหรียญเหรียญทองนะ คูยังแพงอ่ะโอเคแล้วภารกิจเสร็จเราจะไปที่ Tiber River กันนะครับผม Tiber River เป็นบ่อที่ยาวมากคือเราเกี่ยวเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเกี่ยวลูกตาเรียบร้อยแล้วต่อไปเขาให้ตกBurble Ghost 5กิโลโอเคเราเจอฟักทองเราเก็บฟักทองก่อนดีกว่า เฮ้ยได้ spoon spider เอ้ย spider 42 กรัมเฉียบๆนะ โอเคเราไปกลางคืนกันเลย โอเคจุดตกก็น่าจะเป็นตรงหมอกนี่ก็น่าจะตกได้นะครับเพราะว่ามันมีหมอกนะหมอกเขียวๆ แล้วเกี่ยวเปลี่ยนเบอร์4อ่ะไม่รู้ว่าจะเพียงพอที่จะได้ตัวมากกว่า5กิโลไหม ตัวนี้น่าจะถูกปลานะ เบาจังเลยอ่ะจะถึง5โลปะเนี่ย โอ้เป็นวิญญาณปลาสีเขียวๆ โอ้ได้ด้วยครับผม โอเค5โล1ขีดพอดี เอาให้คุ้มหน่อยเหยื่อแพงมาก10ชิ้น42เหรียญทองอ่ะโอ้โห โอ้4โล7พระเจ้า ตัวนี้แรงตัวนี้แรงน่าจะใช่ ใช่ไม่ว่าหรอกน้ำหนักต้องถึงด้วยนะโอเค6กิโล ตัวนี้ล่ะ ผมว่าไม่ใช่ปลาแน่เลยไม่ถูกปลา เบาเลย common carp แน่เลย โอ้ common carp ถูกตัวครับแต่น้ำหนักกูว่าไม่ได้แน่เลยเนี่ย โอ้ได้ด้วย โอเคโอ้โห5โลเกือบถ้วนเลย ไม่ถึงขีดอ่ะ โอ้ยถูกตัวด้วย ถึง5โลปะเนี่ย โอ้ยถึงอยู่แล้วอย่างเงี้ย ตัวที่4ครับผม6โล9เลย ตัวนี้ไม่ใช่ละ เฮ้ยตัวนี้ใช่ด้วยถึงปะเนี่ย โอ้ไม่ถึง4โล9เจ้า ตัวนี้น่าจะจบปะ ตัวสุดท้ายปะ ถึง5โลปะ เย่เสร็จแล้ว หมดเหยื่อไปเท่าไหร่อ่ะ30อ่ะ หมดไป130เหรียญทองอ่ะ126เหรียญพระเจ้า โอเคเสร็จปุ๊บ เขาให้ไปหาหลุมศพ หลุมศพจะอยู่คล้ายๆจะอยู่ตรงบ้านนี้นะครับเราต้องไปจุดเช่าเรือแล้วขี่เรือมา อุ้ยฟักทอง มึงแง่งๆใส่เลยเหรอ จ๊ะเอ๋โอ้โหเทียนไข สองเล่มแล้ว เราขี่เรือไปด้วยเราจะได้ดูด้วยตรงไหนมีฟักทองบ้าง นั่นไงเราเจอแล้วตรงแสงวิบวับวิบวับ นี่จะเป็นหลุมศพนะครับผมเขาให้เอา amulet อะ มาจากหลุมศพน่าจะเป็นจี้หรือเป็นสร้อยอะไรทักอย่าง โอเครับมา Undertaker Amulet เป็นรูปโลงศพ โอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามันมีฟักทองอีกไหม เฮ้ยนู่นไงฟักทองเอาเรารับไปแล้วนี่หว่าตรงนู้นอะ โอเคเสร็จแล้วเราจะเอาของไปส่งที่โลสตาร์เล็กเหมือนเดิมนะครับ อุ้ย <laughs> มาทุกรอบเจอทุกรอบ เหมือนมันจะอยู่บนต้นไม้ต้นนั้นแหละ แล้วต้นไม้ต้นนี้จะเป็นอีกานะ คอยดูนะคอยดูพอถึงต้นไม้ปุ๊บอีการ้อง นั่นไง <laughs> ถูกล็อกไว้ตรงต้นไม้ โอเคถึงแล้วส่ง quest กัน เสร็จแล้วเราจะได้ขนมปังเน่ามาเฮ้ยไม่ใช่นี่อันนี้ quest ถัดไปนี่หว่า โอเค quest ถัดไปpendant again in the evil eye ดวงตามหามุนีไม่เกี่ยว โอเคให้ตกโหย3บ่อเลยเหรอ โอเคครับผมคลิปฮาโลวีน item ที่ 4 ก็จบลงแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ